พักใจ พักกาย สบายสบายกับเพลงเพราะ สาระใกล้ตัว รู้ไว้ได้ประโยชน์ กับรายการ สบายดีที่ เก้าสิบแปด เก้าสิบแปด เมกะเฮิรตซ์ สวท.พัทลุง เอาอัปเดตเรื่องนี้กันนิดนึงคุณผู้ฟังอ่าไหนใครไปลงทะเบียนกันแล้วบ้างสำหรับการลงทะเบียนโครงการสวัสดิการแห่งรัฐนะคะคุณผู้ฟังอัปเดตเมื่อวันที่เจ็ด กลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะมีผู้ลงทะเบียนแล้วกว่าสี่ล้านรายโดยท่านผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังนะคะ นายพรชัยจีถีระเวชท่านบอกว่าภาพรวมของการลงทะเบียนโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เปิดลงทะเบียนมาก็ตั้งแต่วันที่ห้าแล้วใช่ไหมคะห้ากันยายนจนถึงสิบกันยายนมีผู้ลงทะเบียนแล้วนะคะตอนนี้อยู่ที่สี่ล้านห้าสิบแปดล้านรายกูฟังเยอะมากเป็นการลงทะเบียนออนไลน์ผ่านเว็บไซต์นะคะแล้วก็ลงทะเบียนผ่านหน่วยรับลงทะเบียนนะคะ โอ้หลักล้านเลยทีเดียวนะคะตัวเลขเยอะมากส่วนหลักเกณฑ์การพิจารณาก็จะมีการพิจารณาจากรายได้ผู้ลงทะเบียนเป็นหลักนะคะโดยต้องมีรายได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทและจะนำข้อมูลรายได้ของครอบของครัวเรือนเนี่ยมาประกอบการพิจารณาด้วยโดยการนำรายได้ของสมาชิกใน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 ครอบครัวเนี่ยรวมกันแล้วหารด้วยจำนวนสมาชิกหากรายได้เฉลี่ยต่อคนไม่ถึง หนึ่งแสน อันนี้ก็ถือว่า เข้าข่ายที่จะได้รับสิทธิ์นะเพราะฉะนั้นตอนนี้ยังคงเปิดให้ลงทะเบียนอยู่นะคะจนถึงวันที่สิบเก้าตุลาคมพัทลุงเราอย่าลืมนะคะก็มีช่องทางการลงทะเบียน ง่ายๆจริงๆแล้วน่าจะไปที่ ที่ที่ว่าการอำเภอทั้งสิบเอ็ดอำเภอในพื้นที่จังหวัดพัทลุงคืออยู่อำเภอไหนก็ไปที่อำเภอของตัวเองได้เลยนะคะน่าจะลดการกระจุกของการไปไปไปลงทะเบียนกันได้นะคะหรือจะลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะคะ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หน่วยรับลงทะเบียนทุกแห่งนะคะนอกเหนือจากที่ว่าการอำเภอสิบเอ็ดอำเภอของบ้านเราก็จะมีสำนักงานคลังจังหวัดพัทลุงนะคะโทรศูนย์ เจ็ด สี่ หก ห้า หนึ่งอ้าวไม่ใช่ขออภัยศูนย์ เจ็ด สี่ หก หนึ่ง ห้า เก้า สาม หกแล้วก็ศูนย์ เจ็ด สี่ หก หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ เจ็ดค่ะแล้วก็ยังมีธนาคารที่เข้าร่วมโครงการทุกสาขาด้วยไม่ว่าจะเป็นที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรออมสินก็ได้นะคะและก็ธนาคารกรุงไทยเมื่อเที่ยงนี้ไปมาแล้วแวบๆไปรู้สึกว่าจะคึกคักพอสมควรเหมือนกันเขาตั้งจุดรับบริการอยู่ข้างใต้ธนาคารเลยใต้ตึกตรงนั้นนะคะใครที่ไปลงทะเบียนใกล้กับที่นี่ก็ไปได้ตรงนั้นนะคะก็ย้ำว่าอย่าลืมตรวจสอบนะ บัตร ประชาชนตัวจริงแบบสมาร์ทการ์ดอ่ามีแบบสมาร์ทการ์ดกันหรือยังเตรียมให้พร้อมถ้ายังไม่มีรีบไปทำด่วนเลยนะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึงสิบเก้าตุลาคมช่วงนี้ก็มีการประชาสัมพันธ์ผ่านรายการต่างๆของเรานะคะเน้นย้ำเข้มข้นเลยทีเดียวนะคะเพื่อให้ทุกคนได้รับทราบข้อมูลข่าวสารกันเดี๋ยวจะพลาดสิทธิ์นะใครที่มีสิทธิ์เดี๋ยวไม่อยากจะให้พลาดสิทธิ์ของตัวเองนะคะ